ไม่มีรถมันก็บีบอ่ะ
หูดับหูดับ
It's the oldest คืออ่ะพี่หมันลองกิน
คนทำเป็นมุสลิมนะ
เป็นเลยล่ะเป็นเลยล่ะพ่อครัวก็จะแบบแปะเข้าไป แต่ว่าตัวแป้งเขาก็จะมีผสมแบบว่าพวกธัญพืชด้วยนะ
มันนี่แป้งคน
อ่าเห็นไหม คนทำแป้งก็ทำไป
ว้าว อันนี้ที่เลมาร์เก็ตนะ
ใช่
อันนี้พามาดูมัสยิด อันนี้คือมัสยิด เล เป็นมัสยิดจาเมียใช่ไหม
จามาจามามัสยิด
จามามัสยิด
เป็นมัสยิด ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในในตัวเมืองเล
อือฮึ
นะคะ
อยู่ในตลาดเลมาร์เก็ตเลย
ใช่เลย อันนี้จะเป็นมัสยิดของพี่น้องมุสลิมนิกายซุนนีนะคะ เพราะว่าในตลาดมันจะมีอยู่ด้วยกันสองมัสยิด ก็คือมัสยิดนี้กับมัสยิดของพี่น้องชีอะห์
คือถ้าที่คุยกับเพื่อนเมื่อกี้ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่เป็นมุสลิมอยู่เขาบอกว่าที่เลมีประมาณ
แปดหมื่นเฉพาะแคว้นเลนะคะ
แปดหมื่น เฉพาะที่เลนะไม่ใช่ไม่ใช่ลาดัก
ค่ะไม่ใช่แคว้นอื่นในลาดักนะคะ
ที่นี่มันจะมีสองนิกาย
มันจะมีมัสยิดชีอะห์อยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่าอ่าตรงนี้ซุนนีนั้นเดี๋ยวพาเดินไปดูมัสยิดชีอะห์ เขาก็อยู่ด้วยกัน เหมือนบ้านเราอะนะ
จะเข้าไป
มุสลิมประมาณแปดหมื่นคนอาหารที่นี่จริงๆมันก็กินง่ายแหละ เพราะส่วนใหญ่เป็นเวจจี้ร้านมันก็จะแบบมันก็ไม่มีแต่ mutton
มีแต่แพะค่ะ
กับไก่สองอย่าง ดูบรรยากาศตลาด
อ๋อ
เลมาร์เก็ต จริงๆตอนนี้มันก็ใกล้หกโมงแล้ว ใกล้มืด เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้มาถ่ายรูปพรุ่งนี้ให้ดู นี่ก็ดูวิวไปเพลินๆก่อนนอกข้างหน้าที่เห็นไกลๆนู้น คือหิมาลัย เดินมาไม่ไกลจาก มัสยิดนู้นก็จะมีอีกหนึ่งมัสยิด เป็นของอีกนิกายหนึ่ง ก็ต้องยอมรับนะว่ามันมีอยู่สองนิกาย อีกมัสยิดหนึ่งอยู่นู่น ไกลๆนี่อีกมัสยิดหนึ่ง น่าจะเป็นจุดที่คึกคักที่สุดในเมืองเลละ เออเล market เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ Central Asian Museum
ใช่แล้ว
อ่ามันเป็น มันเป็น museum ที่เก็บของ เก่าๆที่เมืองเลเนี่ย ที่พามาดูเพราะว่าเมื่อวานอะมาทีหนึ่งแล้ว แล้วมันน่าสนใจพอดีเจอน้องชายที่รู้จักกันชื่ออับรอสอาหมัดมาเป็นมุสลิมที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ทางตระกูลเขาเป็นคนดูแลแล้วก็donate ของเก่าๆให้แล้วแบบเมื่อวานเข้ามาดูแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจก็เลยแบบว่า อยากพามาดูกันเดี๋ยวเรานัดอับรอสไว้ ไปกันต่อ
โอเค
อับรอสไปไหนแล้ว อยู่ข้างนอกปะ
ไหนอับรอส
อ้าวนี่นี่นี่ฮัลโหลฮัลโหลนี่เจออับรอสแล้วอับรอส
Hi อับรอส
อ่า
Yes.
Yeah. วันนี้อับรอสจะพามาที่ museum นี้ แล้วก็พามาเดินดูอะนะ เราว่าแบบว่าเราว่ามันน่าสนใจ อย่างเช่น this picture
This is the old Leh.
โอเล อ่าฮะ มันเป็นตลาดเก่าของที่เล
This is to be precise nineteen fifty-eight. fifty, yeah.
เก่ามากนะคะ อันนี้จะเป็นภาพตลาดเก่าของที่นี่
ชั้นคือชั้นแรกเนี่ย
Leh Market.
มันก็จะเป็นภาพเก่าของเมืองเลนะ แล้วก็มี พวก
These are all the ag- agriculture tools.
ก็เป็นของที่ใช้เกี่ยวกับทางการเกษตรเมื่อสมัยก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาทำมาจาก made of its
Metal, yeah.
เนี่ย
metal.
Iron balls, yeah, yeah.
คาราวาน อ่า มุสลิม
Muslims, the white, the one with the white hand, that's our Muslims.
อ่าฮะ เนี่ยเขาจะโพกเหมือนถ้าเราก็เรียกบ้านเราก็เรียกสระบันนะ
Yeah,
อืม
อ่าไทยคอยสระบัน
yeah, yeah. Saraban, you call it.
สระบัน เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเก่าๆของเมืองเลเมื่อนี่เนี่ย
Okay, okay.
หนึ่งแปดเก้าห้า
This street, this used to be a polo ground. Polo. Yeah, to
on the road
โปโล
play, yeah, yeah, yeah.
on the road
horse polo โอ
And a horse polo, yeah.
อ๋อ
้
It used to be like that.
อ๋อ
nice ก็เป็นเส้นทางการค้าขาย เป็นเส้นทางสายไหมอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่า
อันนี้น่าจะ อยู่ในมัสยิดเก่าอ่า
Yeah.
เป็นอยู่ในมัสยิดจามา
Jama Masjid.
อ่าฮะ
Yeah, this is a description of the reconstruction of Jama Masjid Leh.
น่าจะเป็น คือพอมัสยิดเนี่ยทำของใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นของเก่าแล้วก็มาไว้ใน museum
อื
Yeah, this
ม
อือฮึ
So interesting.
Bronze oil, Kashmir.
เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้รูปภาพ นะ สำหรับชั้นหนึ่ง
This is the old mosque
โอ มอสอ่าฮะ
in nineteen thirty-nine, yeah.
อันนี้คือมัสยิดเก่าเลย
Yeah.
อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ทำใหม่แล้วอยู่ด้านหน้า
Yeah.
โอ้โห
ขนสัตว์นู่นนี่นั่น
These are some local, yeah, local made bags, you know.
traditional dress
อ่าฮะ
อ๋อ
Yeah. Look at this camel and Air Force airplane together.
อ่าอ่า
<laughs> Very
Yeah.
เขาก็บอกว่านี่คือมีทั้งรูปนี้มีทั้งเครื่องบินแล้วก็อูฐอยู่ใน
contrast เครื่องบิน
Yeah.
ที่เดียวกัน
Some music instruments.
น่าจะ อินเดียน่าจะเข้ามาประมาณปีนี้
หนึ่งเก้าสี่แปด
อ่า Indian Air Force เนี่ยเข้ามาหนึ่งเก้าสี่แปด
อื ม
I think this is the first time.
First time อ่าฮะ
First time, yeah, landed in India, I guess.
ครั้งแรก ที่เครื่องบินมาลงที่เมืองเล คือต้องบอกว่าเลเมื่อก่อนเขาก็มี
อ๋อ
king มีอะไรเป็นแคว้นของเขา แคว้นจัมมูแคชเมียร์มี
อืม
king เขาเองแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอินเดีย
โอเค
แต่ถ้าถ้าถามเขาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่อินเดีย เขาบอกเขาเป็นคนลาดัก
ใช่เขาคือลาดากี้เขาเป็นลาดากี้
อ่า
you are you are not Indian, you are Ladakhi.
Indian, yeah, yeah.
Indian Indian เอ๊ะ Indian โอเคโอเคโอเค
<laughs> อ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อินเดียก็ Indian
Yeah.
ชั้นสองก็จะเป็นพรม พรมเก่า
And
อันนี้ก็จะเป็นของที่ใช้ในคาราวานเมื่อก่อนนะ
old carpet.
เป็นอานม้า
ของอันนี้คือของจริงเลยใช่ไหม
ใช่
original เลยนะ original stuff นะ abroad
Yes, yeah.
yeah.
อันนี้คาราวาน แล้วก็จะมีแบงก์เก่า
Yeah, some Russian rupees.
รัช Russian ruble
เออแบบทำไมมาอยู่นี่ล่ะ
เออ
Traders at Yarkandi Sarai Leh. Maximum Ladakhi Muslim are from Yarkand. This is in China nowadays, yeah.
แยกแคนดี
ยักษ์ดี
Yarkand, yeah.
China
from China
China, yeah. Yeah.
มุสลิม
Muslims, yeah.
โอ้ยมันเป็นเรื่องใหม่มากเลยบางทีเราไม่รู้
สองส่วนใหญ่
เส้นทางสายไหมนี่คือน่าสนใจมาก
This is some old leather.
Leather
Yeah, leather.
Camel Camel leather
I think camel camel เลย
Cameo. Cameo means it's a leather.
Leather
Leather. We can't open. Yeah.
อ่าฮะอ่าฮะโอเค
<laughs> Leather shoes. This looks like yours, no?
<laughs>
<laughs> วันนี้แต่งตัวจัดจ้านมากอะทั้งพิธีกรแล้วก็เกส
ของที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับมุสลิมไงเราก็เลยพามาดูเนี่ยเป็นชุด ชุดที่
เออเนี่ยระเบียนโต๊ะ
Yeah.
แล้วมันก็จะมีรายละเอียดของเยอะนะคะ
This is from a yak horn.
หืม
Yak horn.
อ๋อโอเค
Yeah, yeah.
อันนี้ทำมาจากเขาของแยก
ตัวจามรี
จามรี
Mm, yeah.
น่าจะเป็นที่สูบฝิ่น น่าจะเป็นที่สูบฝิ่น
Yeah. Charas.
มาริโฮน่า
Mali hona means
No, no มารีฮอนา
you
ชิชา
shisha, shisha, but you put some yeah, yeah.
อ่าฮะ อ่าฮะ
yeah.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าถามมันหน่อยว่าเครื่องเครื่องของเครื่องใช้ส่วนใหญ่มาจากไหน
Yes, it's all stuff here is where it's from to display here.
ของที่โชว์ในเนี่ย ส่วนใหญ่
Yeah, m- many uh, Ladakhi Muslims, they contribute
อื ม
to these museums.
อ่า
Yeah, yeah, yeah.
ก็คือคนละ
Many people from Ladakh.
Collect from แบบเอ่อ any family Muslim
Any family, family contribute. They
อ่า
เออ
gift it to the museums.
like your
donate
Donate, yeah, yeah.
อ่าฮะ
like your family is donate some stuff here to show, yeah.
Yeah, yeah, some stuff, yeah. And every family have.
นี่ดูชุดดิเขามีความเป็นมีความเป็น China นะ
จะจีนกว่าไหมจีน
มีความเป็น China
เนอะ
Yeah, this this look like little Chinese, no?
อือฮะ
Yeah.
Chinese influence.
มัน mix กันอ่ะ
Yeah.
ส่วนใหญ่ก็ของพวกนี้ก็จะทำมาจากเขาเขา สัตว์
สัตว์
Medicine kit.
หนังสัตว์ คิด
Amchi cat. Tibetan.
medicine อ๋อโอเคเป็นที่ใส่ยา
Yeah.
อืมซึ่งทำมาจากพวกขนสัตว์
พวกขนสัตว์เขาสัตว์หนังสัตว์ส่วนใหญ่
สวยทุกชิ้นน่ะแล้วก็ของเยอะมาก
Jewelry leather box. I think made of wood and brass, leather.
Material, what the material?
Yeah, it's leather and
Brass.
Leather box
leather and brass.
อ่าฮะทำมาจากหนัง
เออก็คือมีทั้งหนังมีทั้งทองแดงหลายๆอย่าง
เมื่อกี้เราบอกว่าของของที่อยู่ที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่คนที่นี่คนเก่าคนแก่ที่นี่เอามามอบให้พิพิธภัณฑ์นี้เพื่อไว้โชว์ประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ข้างบนมันจะเป็นเมื่อวานเรามาดูแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันข้างบนนี้ is highlight
This is again.
คือ อะไร
Third third floor, third floor.
Third floor
Third floor อันนี้ชั้นสาม
ชั้นสามชั้นนี้เมื่อวานมาดูแล้วแบบว่าอึ้งมาก มีกุรอานเขียนมือเยอะมาก เป็นภาษาอินโดนีเซียเนี่ยอย่างเนี้ย
Only handwriting.
Yeah, handwriting.
กุรอาน text Arabic with Persian translate handwriting ศตวรรษที่สิบเจ็ด
อืมก็มีภาษาทิเบเตียนด้วยนะเออ
แล้วอย่างนี้ก็เป็นเมื่อวานเราขึ้นมาดูแล้วเป็น handwriting print เป็นสายตระกูลตั้งแต่นบีอาดัมถึงนบีมูฮัมหมัด
มันเป็นกระดาษปะหรือเป็นผ้า
ใช่ ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่จะเป็นกุรอานเขียนมือหมดเลย ซึ่งมันเก่ามาก
ก็ตั้งแต่ปลายปลายศตวรรษที่สิบแปด late นะคะสิบแปด
ใช่
century เอออันนี้มันก็จะอยู่ในกล่องไม้
อันนี้น่าจะเป็น
ล้ำค่ามาก
สามสิบยุสที่อยู่ในกล่องเนี้ย
อืมก็มาเป็นแบบพร้อมมากล่องแบบค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ
เป็นยุสละเล่ม ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกอ่ะ
เก่ามาก
นี่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของจัมมูแคชเมียร์ลาดัก and บาติสถาน ฟอนต์ก็เหมือนกับกุรอานที่บ้านเราอ่ะ
เออ
อันนี้เป็น dictionary
Ladakh English Urdu
Yeah,
อ่า
yeah,
Dictionary.
yeah.
Can you speak Urdu?
Yes.
Really?
Yeah, <laughs> I do.
Because your father from
Not my grandparents, yeah, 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 they are from.
ah yeah, from Peshawar, yeah, yeah.
Yeah, yeah. But I, I used to study Urdu in school also.
Really?
Yes.
Yes, it's here is teach is Urdu also.
Yes, yes. You have an option between Buddhi and Urdu.
Mm, good. Mm.
อย่างนี้ก็เป็นมิมบัตเก่าที่อยู่ในมัสยิดนะ
ไม่ไม่สูงมาก
ใช่ใช่ทำจากไม้
อืม
คือแค่นี้แหละที่อยากพามาดู แล้วก็ I want to say new project in here.
Yeah, yeah, yeah. I'm soon opening a restaurant in nearby this area,
Yeah.
Central Asian Museum. Yeah,
Yes, it's great.
yeah.
What what project?
The restaurant project
อ่า
I am doing here, and I'll try to fix some food, Central Asian food. I'll
เป็นอ่าอ่า community
community, a kind of a community, you know, art gallery
อ่า community อ่าฮะ อ่าฮะ
and lots of things.
อ่าฮะ and คาเฟ่ร้าน
Yeah, yeah.
little cafe
Little cafe also, yeah.
อ่าฮะอ่าฮะ
Good coffee.
It's around is this museum your space is yeah.
Yeah, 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 yeah. They allow me. Yeah.
And when will be finished?
Next year, hopefully June, July.
And ready to open is next year.
Next year, yeah, yeah.
Inshallah.
Inshallah.
Okay, congratulations, you
<laughs> Yeah,
อันนี้
advance abroad.
เดี๋ยวเราอ่าเราแจก
<laughs>
ไอ จี abroad ใครอยากตาม abroad ก็
โคตร
yeah.
โคตรชิลเลย <laughs> เป็นแบบว่าเป็น space ที่อยู่ท่ามกลาง
museum นะเออแล้วก็อ๋อนี่
พิพิธภัณฑ์ด้วยแล้วก็มีของล้ำค่าด้วย
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่มัน near มาสองมัสยิด near two มัสยิด
Yeah, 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 yeah.
This is, is about this area is also have it two masjid.
Huh? Yeah, yeah. So much religious buildings here.
Yes.
This is the Gurudwara.
Show this first.
This is the Gurudwara.
Six. Oh, Hindu.
Sikh.
อันนี้คือ โบสถ์ซิก
Yeah, Sikh, Sikh. This is the old mosque.
อ่าฮะ
อันนี้คือ old mosque เนี่ยที่เราเห็นดาวเดือนอยู่เนี่ย
อ่า
There's the one under construction. There's a Shia mosque.
อันนั้น
อันที่กำลังสร้างอยู่จะเป็นมัสยิดของชีอะห์นะคะ
เนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่พื้นที่ของ museum เนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่างนี้ตรงนี้เป็นโบสถ์ฮินดูนะ
Yeah, yeah.
แล้วก็ตรงนี้เป็นมัสยิดเก่ามัสยิดเก่า แล้วก็ตรงนั้นที่กำลังทำใหม่เป็นมัสยิดของชีอะห์ตรงเนี้ยเป็นซุนนีคือที่นี่เขาก็อยู่ด้วยกันปกติแหละอาจจะมีconflict กันบ้างเรื่องปกติของทุกที่
There's a Buddhist mosque. Uh,
อ่า แล้วก็มีวัด
วัดด้วย
Gompa.
มีวัดของพุทธอีก
หลากหลายเชื้อชาติ
มหายาน Buddhist มหายาน
Buddhist mosque. Uh, not mosque. Buddhist Gompa.
อ่า
Yeah, yeah.
museum เนี่ยมันอยู่แถวตลาดเลเลยอ่ะ อันนี้ก็มาเลครั้งที่สอง my second time from เล แล้วก็เพิ่งจะ
Mm-hmm.
เออเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยก็เพราะมาเลทั้งทีก็เลยเออทำคลิปกลับไป
โอเค ให้
ฝากดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
Thank you, Abroad.
Yeah. There's a cat.
What?
Cat
Uh, Persian cat.
Persian cat.
<laughs> เลี้ยงในกล่อง
ที่อับรอสบอกว่าข้างนอกนี้ที่เป็น space ที่อับรอสจะทำ คือเท่าเท่าที่คุยกับอับรอสอ่ะมุสลิมเข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ศตวรรษที่สิบเจ็ดถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะสามร้อยกว่าปี ก็ก็ น่าจะ เป็นเส้นทางสายไหมแหละที่ เอามาจากทาง ตุรกีผ่าน ทางจีนทางอะไรพวกเนี้ยที่ที่เรารู้ๆกันอยู่นั่นแหละ